สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม squid game ในหน้าปกเขาเขียนว่าเกมปลาหมึก นั่นแหละ เกมปลาหมึก วันนี้นะคะเราก็ได้มากับพี่อันเช่นเคย
ผู้เล่นหมายเลข29
แข่งกันไหมว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน
ได้เลย
สแกนหน้า
นิ่งไว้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 
สแกนหน้าถ่ายรูป โหจุดสตาร์ท
ทำไมไปไม่ได้อะ
จุดสตาร์ทค่ะ ทุกคนต้องรอไปพร้อมกัน อุตส่าห์รีบถ่ายรูปนะเนี่ย โอ้
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้
นิ่งไม่ได้หรอก มาด่านแรก มา ด่านแรก
นิ่งไว้นิ่งไว้
อย่าเดินนิ่งไว้
ทุกคนฟังผมนะทุกคนฟังผมถ้าเราแพ้พวกมันจะฆ่าเรา
ไม่ฟังหรอก วิ่งไปก่อนเลย วิ่งไปก่อนเลย โอ้โห วิ่งไปก่อนไม่ได้ กดชิปรอเลย กดชิปรอเลย หยุด โอ้โห เมื่อกี้เห็นพี่อันขยับอยู่ด้วยทุกคน
แตกไปหนึ่ง
หยุด
เฮ้อ
มีคนตายไหม
มี
ไม่รู้ จะไม่มองหันไปข้างหลัง หยุด พี่อันโดน พี่อันโดน
ไม่โดนหรอก
เห็นวิ่งอยู่แท้ๆเลยเนี่ย หยุด <laughs> เกือบไปแล้ว
ผมคืออันดับหนึ่ง
หยุด
เออ
มีคนตุยเหรอ นั่นไง เห็นร่องรอยการตุยแล้ว
เออ
เอ้า
เออ
มาตายตรงนี้เลย โอ้โห
<laughs> แตกไปอีกหนึ่ง เยี่ยมมากด่านต่อไป
อ้าว ด่านนี้เรารอดทั้งสองคน
โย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 ดีดดีดทั้งเกมดีดทั้งเรื่อง
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแล้ว
ฉันจะเป็นอันดับหนึ่งฉันคืออันดับหนึ่งของเกมนี้
ขาดุนดุนน่ะ วิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
ฉันคืออันดับหนึ่งยูฮู
อุ๊ย ด่านนี้
มาตัวมานี้มานี้มาเข้าทีมเลยหาทีมหาทีม
มาปะ เดินอ้อม เดินอ้อม
ทีมอะไรดีทีมสีแดงไหมสีแดงไหมมาสีแดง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 
สีแดงสีแดง
ปึ๊บนี่สีแดงสีแดง
โอเค เราชอบสีแดง เราจะต้องจับทีมกัน 4คนนะคะ
มาเลยมาเลย
แล้วก็ให้เราเนี่ย แก้ pattern ให้ครบทั้ง4 pattern ในเวลาที่กำหนดไว้
โอ้ทำไมช้าจังเลยคนพวกนั้นน่ะ
เราครบแล้ว 4คนแล้วเนี่ย
เอ้าสี่คนเหรอไม่ใช่ห้าคนเหรอ
4คน
เอาในเรื่องมันห้าคนนะในหนังอะ
โอเค อุ๊ย เราเริ่มก่อน
โอเคหนึ่ง สอง สาม
มาห้ามพลาดนะ
สี่ ห้า
ใครแก้ เอาแม่นๆเอาแม่นๆนะ
ปึ๊บ ฮึบ
เร็วๆ พลาด
ฮึบ
โอเคไป
โอเค ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
ต่อไปคนนี้ จำให้แม่นนะ
ดีๆนะมึงดีๆนะดีๆนะ
อือหือโอ้โห
โอ้เก่งเฮ้ย เฮ้ยมึงโปรมึงโปรปะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคมีพลาดอยู่มีพลาดอยู่ทำไมพลาดคือมึงโปรละ
โอ้โห
อุ้ยโอ
โคตรเก่ง้อ่ะโคตรไวโอ้โหเราได้ทีมดีแล้ว มาต่อมาเป็นเขาเขาจะได้อะไร
มาเก็บไงมาเก็บ
เขาจะได้อะไร เอ้าเอ้า เออให้กดดาว
อันนี้ง่ายสุดแล้วเนี่ย
อือหือ ให้กดตามสีเหลืองให้ทันนะคะทุกคนให้ครบทั้ง5ดาว อีกอันนึง โอเค
โอเค
ผ่าน
ไป
ไป คนสุดท้าย
1 2 1 2 1 2นิ่งไว้
เราต้องดูคนสุดท้ายจะทันไหม
โอ้ยสุดท้ายสุดท้ายไหวป่ะสุดท้าย
โอ้โห ต้องจำให้แม่นนะ อันแรกอันที่สี่
เยี่ยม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 
ยี่ทีมเรามีแต่คนเก่งๆค่ะทุกคน
เออ เยี่ยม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 
โอ้โหความจำดีทั้งนั้นเลย สุดท้าย
อืม อืม อืม
ย้ำกลางรอบนึง กดอีกโอเค ไปผ่านโอ้โห
โอเคเออต้องอย่างนี้สิวะ
เหลือเวลาตั้งเยอะ โอเคค่ะทุกคนขณะที่ทีมอื่นๆเล่นกันอยู่นะคะเราจะตัดภาพตอนที่เราไปด่านอื่นกันโอเคตัดภาพ
ตอนนี้คุณจะไปที่โหมดเกมอื่นขอให้คุณโชคดี
โอ้
โหมดนี้อย่างงั้นเหรอ
มานี่มานี่มานี่มายืนนี่มายืนนี่โอเคโอเคจะได้วิ่งไปพร้อมกัน
โอเค
โอ้โหหมายเลข4นี่เกาะติดเรามากเลยนะ รอบเมื่อกี้เอ้าโอเค
อ้าวมันจัดให้เราใหม่อ่ะ
จะวิ่งเข้าห้องไหนบอกสีด้วยนะเริ่ม
เริ่ม
ทำไม ถอยหลังเนี่ย
เอา
เฮ้ย
ห้องไหนตัวมานี่
ตัวเองนี่ สีน้ำเงินโอเคโอเค
มา เออปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ล็อกล็อกล็อก3ใช่ไหม
ได้ปลอดภัยมันขึ้นปลอดภัยคือรอดละ
3 คน ปังปังปัง
รอดปลอดภัยมีโอ้มีคนตุยไปสอง
โอ้ เราจะต้องตามติดพี่อันนะคะทุกคน
ตุยไปอีกหนึ่ง
ถ้าหากเราไม่ตามติดพี่อันเนี่ยเราก็จะปล่อยให้พี่อันอยู่คนเดียวตาย เร่งวิ่งเข้าก่อนนะเดี๋ยวเขาวิ่งตาม
โอเค
ไป
มาตัวมานี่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 มาเร็วเร็วเร็ว
อึ๊บ
เพื่อปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
3 ใช่ไหม
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยสามสามปลอดภัยขึ้นปลอดภัยคือรอดละ
หรือ 4 1 2 3โอเค
สามสาม
ปัง
เพิ่มมีคนตุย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 
ปัง
มีไหมมีใครตายไหม
เหมือนมีใครเปิดล็อกเกอร์
ไม่มีไม่มีคนตุยเลยเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยไม่จริงนะโอ้โหย
ไม่มี เฮ้ย
คนยังเท่าเดิมอยู่เลย
แต่แถวของเรานี่หายไป2นะ
รอบต่อไปสองคนตัวเดี๋ยวเราต้องเข้ากันสองคน
โอ้เผื่อมีคน
นี่นี่นี่เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เฮ้ยไม่คนเดียวตัวคนเดีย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 วตัวคนเดียวคนเดียว เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
เฮ้ย
ได้ไหม
โอเคเขาไม่รู้ว่าเขาเข้ากับใคร
มันคนเดียวมันเข้าคนอื่นไม่ได้
อ๋อเหรอมันมีคนนึงวิ่งออกไปเขาเข้ามาแล้วมันมีคนวิ่งออกไป
โอเครอดแล้วรอดแล้วโอเค
<laughs> เขามาแย่งตู้แล้วเนี่ย มันเข้าคนเดียวเหรอไม่รู
โอเค รอดกี่ค้นอุ้ยแม่งรอดเยอะนี่หว่า
โอ้ดีดีดีตอนนี้เราก็รอดมากับพี่อัน
ไม่ดี
ยังไม่บอกเลยว่าถ้าหากใครตายก่อนเนี่ยใครจะได้อะไรตัวเองจะให้อะไรเขาถ้าหากตัวเองแพ้
ใครตายก่อนแก้ผ้าวิ่งอ้อมบ้าน
ทุกคนรอดูนะคะพี่อันจะแก้ผ้าวิ่งอ้อมบ้านแล้วพี่จะอัดวีโอให้น้องๆดูด้วย ช่อง YouTube จะบินก็ไม่มีปัญหา
อืมอืมอืม
พี่อันเขาพูดแล้ว
วิ่งเว้ยเอาไอ้เสื้อลายนั้นตายเหรอ
เหลือคนเยอะอยู่นะเหลือกี่คนก็ไม่รู้เมื่อกี้
ด่านต่อไปด่านดีดลูกแก้วว่าเล่นไม่เป็นนะ
มันไม่ใช่ถ้าหากคนเหลือเยอะเนี่ยมันจะไม่ใช่ด่านดีดลูกแก้ว
ดีดลูกแก้วเชื่อสิมันจะไม่ใช่ได้ยังไง
มันจะต้องเป็นด่านเหยียบกระจกแน่นอน
ดีดลูกแก้ว
นี่รังผึ้งด่านอะไรวะเนี่ยรังผึ้งเนี่ย
น้ำผึ้งคืออะไรอ่ะแกะน้ำตาลเหรอ
คุณจะต้องย้ายไปที่พิมพ์สีชมพู อ่ะ ต่อแถวด้วย เอ๊ะ
เอาได้สามเหลี่ยมเว้ย
สามเหลี่ยมเหมือนกันย้ายสีชมพูไปที่ทางเมาส์ อ๋อ ลากลากลากไป ง่ายมาก
โอเคแกะสำเร็จแล้ว เขาชนะก่อนเพื่อนเลย
โอเค เสร็จแล้วอุ้ยสามเหลี่ยมโคตรง่ายทำไมเด็กช้าจังเลย คน เว้ยเดี๋ยวนะ
เงื้อ <laughs>
โอเคเหลืออยู่หนึ่งคน หนึ่งคนนี่เขาจะรอให้หมดเวลาเลยหรือไงเนี่ย เขาไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยค่ะทุกคน
อ้าว
ตุยไปซะโอเคด่านถัดมา โอ
โอ้
้
โอ
ไปนะ
้
ใคร
มึงใครจะไปก่อนมึงก็ไปก่อนเลย
ไปก่อน
ไปก่อนเลย
ฉันจะไม่เป็นผู้เสียสละเด็ดขาด
ไปสิใครเลขต่ำสุดคนนั้นละไปอ่ะ
ฮะ
เลข10นี่ไปก่อนเลยไป
ไป อูไม่มีใครกล้าไปอ่ะ โอเค <laughs>
โอเค
โอเค
โอเค ลื่น
มันไม่เลื่อนหรอก
ลื่น
เธอกระโดดไม่ถูกเธอกระโดดไม่ถูกแผ่น โอเคมีคนอันนี้แล้ว กระโดดไปกระโดดไปสิเออไม่มีใครเสียสละเลยโอเค อือฮะ
เอาแล้วกลับเข้าไปดูคนที่เล่นอยู่ไม่ได้เหรอ
กดลูกศรข้างๆอ่ะกดไปดู
ไม่รู้เขาหลุดออกมาแล้วอ่ะไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เอา ตัวเองรีบกดเกิน ไป
เนี่ยเมื่อกี้โดดพลาด
กระโดดพลาดไงกระโดดลงรูอ่ะไปสิ ข้างหน้านั้นน่ะไป นำแล้วนะ ข้างๆนั้นแน่ใจ เออ <laughs> อึ๊บ โอเค เออ ผ่าน <laughs>
โอ้โหผ่านเฉยเลย
โอ้โหคนนี้หมายเลข 13เนี่ยไม่เสียสละอะไรเลยค่ะทุกคน
ฉันไม่ควรจะมาตายแบบนี้
อย่าลืมที่พูดนะแกพาวิ่งอ้อมบ้านนะตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่3คนค่ะทุกคนพี่อันเขารีบ
อะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ
กดไปล็อบบี้เร็วเกิน ไม่ได้ดูพี่เลยอะ มา3คนเขาจะให้ทำอะไร อุ้ยเพื่อให้ ชนะคนต้องเป็นคนสุดท้ายที่อยู่รอดถ้าคุณถูกผลักออกจากโซนอ๋อให้เราต่อย เอ๊ะ โอ้นี่ ออกไปซะ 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 โอ้โหทุกคน เราจะต้องผลักออกไป เราต้องผลักผู้ชายคนนี้ออกไปให้ได้ อุ๊ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย กระโดดได้นี่หวะ นี่ เย้เขาชนะแล้วได้แล้ว
รอดคนเดียวปะ ได้เงินเท่าไหร่
พี่ข้าวหุงก็ได้ที่1ค่ะทุกคนผู้เล่นที่เหลือ1คน189 บาทวิได้เงิน224 บาท
หืมคุ้มไหมน่ะแลกกับชีวิตน่ะคุ้มไหมน่ะ
คุ้มมากโคตรคุ้มชีวิตโคตรมีค่า โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะคะที่แมปปลาหมึกโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพี่อันอยู่ไหนล่ะอย่าลืม ทำตามสัญญาด้วยนะว่าเธอจะต้องแก้ผ้าวิ่งอ้อมบ้าน